สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับ เอาตุ้มไปแช่น้ำนะครับ อย่างแรกเลยตุ้มเนี่ยครับที่ส่งไปให้นะครับ ทุกๆท่านนะครับ อย่างแรกเลยคือ เอาตุ้มไปแช่น้ำก่อนนะครับ อย่างเช่นลูกนี้นะครับ สมมุติเป็นตุ้มที่ถึงลูกค้าแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับ ตุ้มใบนี้ตุ้มใหญ่นะครับ สูงเมตรกว่าครับ เมตรสิบครับลูกนี้ ผ่าไว้แล้วครับ ยังไม่ได้ใส่งานะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ไปถึงปั๊บเอาไปโยนลงน้ำเลยครับ แบบนี้นะครับ เอาไปแช่น้ำนะครับ ผูกไว้ ผูกคอนไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่จมก็เอาหินใส่ เนี่ยลูกนี้ผมจะแช่ไว้เลย นี่นะครับ ผูกไว้ แล้วก็แช่นะครับ แช่ประมาณสักสิบวันก็ได้ครับ สามวันนะครับ ไปขัดทีนึงแปรง เนี่ยฮะตุ้มที่แช่ไว้แล้ว นี่ครับ สมมติว่าครบสามวันแล้วแล้วก็ขัด เอา ผงซักฟอกนะครับ ลงก็ได้ครับ เราขัดอย่างนี้นะครับ เอาพวกตะไคร่น้ำ สองสามคืน ตุ้มมันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ กลิ่นเน่า แล้วก็ขัด ขัดนอกขัดในครับ ให้มันขาวนะครับ ให้มันหมดกลิ่น พอขัดแล้วนะครับ ก็แช่ไว้เหมือนเดิม <coughs> แช่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอครบสามคืนอีกนะครับ เป็นวันที่หกเนี่ยครับ วันที่หกที่เจ็ดเนี่ย เอาขึ้นมาขัดอีกรอบนึง พอขัดเสร็จแล้วก็แช่ไว้เหมือนเดิม ให้ครบสิบวันนะครับ วันสุดท้ายวันที่สิบขัดให้เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ พอขัดเสร็จ ก็เอาไปตากแดดให้แห้งครับ ให้มันหมดกลิ่นถึงจะไปลงได้ ย้ำนิดนึงนะครับตุ้มใหม่เวลาไปถึงต้องแช่น้ำก่อนเอาไปลงปลาไม่ติดนะครับ บางคนบอกว่าเอาไปลงเนี่ยครับไม่ได้ปลาเลยก็ถามว่าทำไมถึง มันไม่ได้ ก็เพราะว่า ตุ้มเรามันมีกลิ่นนะครับ มันเน่าไม้มันเน่านะครับไม้ไผ่มันจะเน่านานหน่อย มันก็เลยเลยทำให้ปลาไม่เข้านะครับ วิธีแก้ก็อย่างนี้แหละครับเอาไปแช่น้ำ แล้วก็ขัดขัดขัดถูๆแล้วเอาไปตากให้แห้งถ้าสมมุติเอาไปลงทำไมไม่เข้าอีกก็ขัดอีก ลงสองคืนนะครับ ก็ขัดในน้ำแล้วก็แช่ไว้เหมือนเดิม แล้วทีนี้เราลงต่อ ปลามันจะเริ่มมีตัวเข้าครับตัวสองตัวไม่ต้องย้ายนะครับ ก็ลงไว้ที่เดิมแล้วก็ใส่เหยื่อนะครับเหยื่อนี่คือถ้ามัน เวลาเราไปกู้ครั้งที่สองนะครับมันเริ่มมีกลิ่นเททิ้งเลยนะครับแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่ อย่าลืมทุกครั้งไปกู้ตุ้มแปรงสำคัญมากเอาไปทุกครั้งนะครับเอาไปขัด นี่นะครับพอครบสิบวันแล้วทำยังไงเอาไปตาก ตากก็ไม่ยากครับไปตั้งไว้ ที่แดดเลย สามวันสี่วันนู่นเลยครับ แล้วดมดูเช็คดูว่ากลิ่นมันเริ่มดียังโอเคยังพอโอเคก็ไปลงได้หาฝาปิดหาอะไรให้เรียบร้อย หลักก็เช่นกันนะครับหลักก็เน่าเหมือนกัน ตัดตากแดดไว้เหมือนกันครับ นี่ครับ อย่างลูกนี้นะครับ สูงเกือบเมตรนะครับลูกนี้ประมาณเก้าสิบเซน อันนี้เป็นตอกผิว อันนี้เป็นตอกสองพี่น้องนะครับ มอดไม่กินครับสองพี่น้องถ้าตอกตะแคง มันจะกินอันนี้เป็นสองพี่น้องใส่นิดเดียวครับคืบนึงคืบกว่าๆอันนี้เป็นตอกผิวแล้วครับเนี่ยผิวไม้ จะทนหน่อยตุ้มมันจะพังช่วงนี้นะครับช่วงนี้กับช่วงนี้กันไว้แล้วครับใส่ติวไว้ไม่ให้มันพัง ตรงนี้ก็กันไว้แล้วคอ อ่าอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยปากเนี่ยครับมันจะไปก่อน เรายก ยกขึ้นยกลง มันจะพังไววิธีแก้คือเอาเชือกถักรอบเลย มัดมันไว้ ไม่ให้มันขี้ออกนะครับตรงนี้ ลงนานๆไปเป็นปีนะครับตรงนี้จะพังก่อนเชือกถักรอบเลยครับ กันมัน ยกขึ้นยกลง ในน้ำนะครับพังเลย แต่ตรงนี้ไม่พังนี่จะพังนี่ นะครับวิธีแก้คือเชือกถักรอบเลยครับ อ่า คลิปนี้ก็ทำให้ดูครับวิธีการขัดตุ้มแล้วเอาไปตากยังไงครับ ทำมาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมยังคิดไม่ออกว่าจะ ทำอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนอาจจะเป็นคลิปลงตุ้มนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงละตอนนี้ ปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ ช่วงฤดูการวางไข่ของปลาตะเพียนนะครับตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่นะครับมันจะวางถึงเดือนแปดนะครับ ตอนนี้เลิกแล้ว มันจะเริ่มหากินแล้วครับเริ่มลงได้แล้วครับ เตรียมนะครับหนาวปีนี้เตรียมตุ้มไว้เลยครับโทรมาสั่งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ